ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า หาก FC ได้ติดตามการทำงานของท่านอาจารย์ทำฮวงจุ้ยสำนักงานระดับสเกลใหญ่ให้ลูกศิษย์ที่เป็นประธานระดับสูงของโตเกียวแล้ว สำหรับในไทยเองท่านอาจารย์ก็สร้างลูกศิษย์ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจ้าของกิจการใหญ่ได้ด้วยเช่นกัน
อันนี้135มีเสาโทรคมนาคมอยู่ในกรอบ เสาสื่อสาร
โหมันมีไปทุกที่เลยค่ะอาจารย์ เนี่ยมี ไล่ยาวไปนู่น
นั่นดิก็ ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสไหม
ค่ะ มันคือหอไอเฟล
ไม่ใช่ เอาเหรียญจีน2เหรียญผูกด้วยด้ายแดง
มีอยู่แล้วป่ะ
ไม่มีต้องทำเอง ไม่เลยกลางประตูเลย
อ๋อ แต่ตรง
หรือ
เขามีอูตีเฉียน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคนละเรื่อง
ไม่เกี่ยว เนี่ยอันนี้เกี่ยวกับ ตอนนี้อย่างนี้เลยผูกที่ มันเบาๆเท่านั้นเองไม่ผูกที่ไอ้นี่เลย
ตุผูกที่
ลูกแก้ว
อ๋อผูกที่ลูกแก้ว
เอาแค่2เหรียญ ต้องทำเอง
ทำเองนะครับ
มันทำให้เกิดความเป็นมงคล
เปล่าอันนี้เรียกตังค์
เรียกเงินเข้ามา
เปลี่ยนหอเป็นตังค์
ต้องเรียกครับอาจารย์
เอา สติ๊กเกอร์สีม่วง
สติ๊กเกอร์สีม่วงครับ
สีแบบ89นั่นแหละ ประมาณนั้น ฮะ ประมาณสักเหรียญบาท
ครับ
เนี่ย
คุมสี
สีทิศ ลูกแก้วตั้งเหมือนเดิมแต่ว่าเอา สติ๊กเกอร์มาคุมไว้ ชั้นนี้อยู่ที่เฉียนหมูใช่ไหม โดยประมาณ มันจะเหลือแค่นี้ ลองวัดดูดิ จากนี้มาเนี่ย จากนี้มาดูแค่ไหนสิ้นสุด NW3
ที่สุดตรงนี้ใช่ไหมครับ
นี่
เอาแค่ตรงนี้ใช่ไหม
เอาแค่ปลายสุด
โอเค
ธนูทะลุเมฆ ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ให้เพิ่มต้นไม้
NW3
เป็นต้นยางด่าง
ต้นยาง
ยางอินเดีย
ยางอินเดียครับ
เคยเห็นไหมใบใหญ่หน่อยเท่าประมาณฝ่ามือเงี้ย
ครับ
ต้องใบใหญ่ๆ
ใบใหญ่ สีเขียว
ก็มันจะมีเขียวกับลายขาวๆด่างๆจะเขียวล้วนก็ได้ตามใจ แต่ว่าให้มันเป็นต้นนี้แล้วกันเพราะว่ามันจะทนร่ม
ครับ
แล้วก็อยู่นาน แล้วก็ให้ติดเหรียญด้วย
ฟองเหรียญจีน3เลยครับ
เหรียญจีน3ครับ
ครับ
เนี่ยอยู่ประมาณนี้เลย
ครับอาจารย์
อย่าให้เกินจุดตะกี้ mark ให้ไว้
นั่นไงที่ล่างมี ทิศอยู่
โอเค
มีทิศบอกย้ายเกินมีศึกษาอยู่
ครับ NW3
ให้อยู่ในเนี้ย อยู่ในเนี้ยอย่าเกิน
อยู่ในแผ่นนี้
ครับผม
น้ำ2 3 4 9
ครับ ต้องมีหนึ่งเลยครับ
อะ
ต้องมีหนึ่งเลย
1 2 3 4 9
นิดหนึ่งเลย
สี่
1 2 3 4
แต่ว่า หลังตรุษจีนหน้าสปริต
ครับ
ย้ายไอ้นั่นน่ะก้อนทอง
ก้อนทองกับมังกร
ให้ย้ายไปที่ตำแหน่งสองแทน นี่3 ขีดไม่ได้
ไม่มีเช
ตำแหน่งนี้ใช้3 ขีดไม่ได้
ไม่ใช่นะตำแหน่งนี้ อันนี้เฉียงอันนี้ต้องเป็นคุณ
พี่เป็นผู้หญิงไงเลยใช้เฉียงไม่ได้พี่ใช้คุณ
อืม
ใช้สัญลักษณ์คุณ
ได้
เพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติทำได้เนี่ย ถ้าทำได้นะ เปลี่ยน3เส้นนี้ เป็นสีม่วง
สีม่วงครับ
เนี่ยให้คนเข้ามาค่อยๆแล้วก็
เฉพาะสามคน ครับ
อันนี้ เปลี่ยนเป็นคุณนะ
ครับ
เป็น เส้นขาด แบ่ง3ส่วน
ครับ
แบ่งเป็น3ส่วนนะส่วนกลางนี่เว้นว่างทาสีม่วงอย่างนี้ สองข้างตรงกลางขาว เนี่ย3เส้น
ครับ คุณสอง
ฟ้าผ่าใน6ฟ้าผ่าใน8
ครับ
ห้องนี้ไม่มีเลี้ยงปลาใช่ป่ะ
ไม่มีครับ
เลี้ยงปลาดีกว่าถ้าจะเพิ่มตังค์
ครับ เลี้ยงปลาดาว หนึ่งตัว
ใน8
8ครับ
ดูแอเรียมันเนี่ย มันกินกว้าง ซ้ายขวาเลย อย่างนี้เลย
สองจุด
จุดเดียว
จุดเดียว
ตรงนี้ก็ได้แถวเนี้ย มันอยู่ใน NE อยู่
ครับ
ตัวหนึ่ง แล้วมันจะเป็นน้ำกลายเป็นน้ำมังกรไปด้วย
อ๋อ
จุด
ท่านอาจารย์ค่ะฟ้าผ่าติดตรงไหน
ฮะ
ฟ้าผ่าติดตรงไหน
ฟ้าผ่า
NE กับ NW ครับ
ให้ติดสูงระดับไหน
68ก็คุณดูเอาว่ามันยังไงถึงจะสวย
ไม่ต้องติดเตี้ย
มันเป็นภาพที่ต้องไป บูชาที่ของเพชรนะ
นอก
มันต้องทำพิธี
ไม่ใช่พี่ถ่ายภาพมานะ
มันเป็นภาพที่เป็นฟ้าผ่าลงบนหอไอเฟลอ่ะ
อืม
มีเซฟไหม เซฟอยู่ NE
เรายังมีตู้รีเวิร์บ ถึงห้อง
จุดไฟ
เตียง
ถ้าสมมุติเปลี่ยนเซฟมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
ได้ครับ
W1
เดี๋ยวหนึ่ง
เนี่ยเข้ามาอยู่ในตู้นี้แทน แล้วก็ย้ายไอ้ชุดที่ตั้งบนเหนือเซฟ
ย้ายมาทั้งชุด
มาตั้งที่นี่ มีนาฬิกา มีโคมไฟ ได้
เราไม่มีปลามังกรที่ให้ตั้งไม่ถูก ตั้งตรงนี้
ปลามังกรตั้งประจันประตูเพราะนั้นก็ตั้งบน ข้างโคมไฟนั่นแหละ แช่น้ำไว้
เดี๋ยวพอย้ายมาจะมีโคมไฟ มีนาฬิกาแล้วก็เอาตัวนี้ไปตั้ง
ตั้งกับเซฟได้
แช่น้ำไว้
วันนี้อาจารย์เกาหลี
ตัวนี้คือ N ใช่ไหม
ใช่ครับ
กางเกงขาลอยด้วย บอกวันนี้เกาหลีอะค่ะ
N2
ใคร
กางเกงขาลอยด้วย
โอป้าไง มันไม่ลอยหรอกดึงขึ้น เดินแล้วกางเกงมันจะหลุด <laughs> ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งผีชุมนุม
อืม
ใช่ผีชุมนุม
แล้วมีผีไหมคะ
ก็พลังผีเวลาเข้ามามันมารวมอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเอา เนี่ยกวนอู แล้วก็ฮกลกซิ่ว เอามาตั้งตรงนี้แทน เอามาตั้งมุมนี้
ครับ
พอดีเลยเนี่ย จะเอา อะไรมาแต่งเพิ่มก็ได้ตามใจ เพราะอันนี้ fix ก็เปล่า fix ก็ต้องอยู่ใน NW ป่ะ
ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ชุดนี้เหรอคะหมายถึง
เป็นบางอย่าง
ทั้งเนี่ยชุดเนี้ย
ชุดนี้ใช่ไหมอาจารย์จะให้ย้ายไปที่อันนี้ที่เอามาตกแต่งเองใช่ไหม
ใช่แต่เอง
ถ้าไม่งั้นเนี่ยย้ายชุดนี้มานี่เลย
ครับ
เนี่ยพอดีเลยประมาณ
ยกเว้นให้ราศี
เดี๋ยวเราก็เอาชั้นเตี้ยมาตั้ง
ยกเว้นราศี งั้นตัวนี้ไปวางแทนใช่ไหม
ไอ้นี่มันเหมือนจะเป็นเหมือนช่างด้วยอ่ะ
ชั้นห้องนู้นวางได้
อันนี้มันเป็นเหมือนช่างด้วยอ่ะ
ครับ
มันจะดีกว่า
น่าจะเป็นเหมือนช่างของทิศนี้มั้ง
เพราะว่ามันจะได้2ต่อถ้าเผื่อเอาตัวนี้นะ
อ่า
มา
ปิดประตูผี
เป็นกลุ่ม
เป็นตำแหน่งเทพ
ครับ
แล้วก็จะเป็น ภูเขาขัน สามตำแหน่ง
หรือว่าหนูเอาชั้นสีทองห้องนู้นมาตั้งตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้แต่เราให้มันสูงหน่อย
ค่ะ
ก็จะใช้ประโยชน์ให้มันเป็นตำแหน่งภูเขาไป ภูเขาที่เทพอาศัยอยู่
ชื่อภูเขาอะไรนะคะ
นะ
ครับ
ภูเขาที่เทพอาศัยอยู่ไง เขาเรียกไทซาน
อ๋อ
ของบ้านนี้เหรอครับอาจารย์
ประตูผีมันมี4ตำแหน่งผีชุมนุม
ที่อาจารย์
แต่ว่าที่นี่เนี่ยตำแหน่งนี้
อ่า
ที่อาจารย์บอกให้ย่อยเลย
อ่าอ่า อ่า แต่บ้านนี้อยู่ตรงนี้
ครับ
เอาการปกครองให้อยู่หมัด เพิ่มสัญลักษณ์ของสุริยันจันทรา จะเป็นใช้เป็นไฟก็ได้แล้วแต่
โคมไฟกลม สีแดงสีเหลือง
ไม่กลมก็ได้นะเป็นโป๊ะก็ได้นะแต่ว่าให้มันออกแดงกับเหลืองชัดเจนไปเลย
โอเคครับ โคมไฟถ้าไม่โคมกลมก็เป็นโป๊ะ แต่เน้นว่าเรามองไปนี่แสงจะเป็นสีเหลืองกับสีแดงแดงคือตะวันออกที่สองเหลืองคือตะวันตกที่สองเป็นแทนสุริยันจันทรา
มันจะยากนิดนึงเพราะ W2 มันอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ต้องใช้วิธีแบบ planking อย่างนี้นะครับ
แปะได้
โต๊ะน่าจะพี่
โซนนิ่งของ YW2 นะครับ
ตัวนี้
E2
อ๋อประตู
ต้องแปะ
อะไรแทนรอย
หนูก็จะทำชั้นวาง
ล็อกนี้
แต่ต้องมีปลั๊กเนาะ
ตัวนี้6พิฆาตไปอายุอ่ะ กา
ใช่
ไม่น่าใช่ครับตอนนั้นตั้งนานแล้วครับ
6พิฆาตไปเจริญ
ครับ
บิดเปลี่ยน ไปประธาน
ตกที่ท่าเรือประธาน
ใช้
วัน
ได้สองเวลาเอาเวลาที่สะดวก เพราะว่าเขาต้องเข้ามาในนี้ไง
ครับ
เวลาที
เวลาแพ้
่ เวลาที่เขาเข้ามาได้สะดวกอะ
ว่าครับ
เพราะว่าเขาจะต้องมาเป็นคนขยับเอง แพ้กระต่าย
กระต่ายก็เช้าหน่อย ตี 5ถึง7 โมง
ก็เลือกเอาเวลา
ถ้าแพะก็บ่ายโมง บ่าย 2:54
แต่ต้องเลือก
แพะเก้า
ไม่ต้องดูวันด้วย
ครับ อ๋อเออใช่
ก็คือถ้าเลือกวันแพะก็ต้องตั้งเวลาแพะ
มันก็ ใช่
ถ้าเลือกวันกระต่ายก็ต้องตั้งเวลากระต่าย
เออดีเจอ
ถ้าเลือกวันกระต่ายมันก็จะต้องมาตี 5ถ้าเลือกวันแพะ
มา
ก็มาเที่ยงได้
บ่ายโมง
อ่าได้ได้
ไม่แล้วตั้งกาน้ำอีกตัวหนึ่ง
แต่แนะนำให้เลือกกระต่าย
เหรอคะ
เอา
จะได้โดด
อ๋อเหรอคะ อันนี้จริงๆใช่ไหมคะ
โหจริงๆมันตั้งได้เยอะมากเลย
จะได้ดีดและโดด
ตีห้า
เล่นไฟอ่ะ
ใกล้ๆ7 โมงก็ได้
เอาเรื่องคดีก่อน
ได้6 โมง
6 โมง
ไผ่ไปประธาน
ไปประธาน
วันตัว เวลาลม
เวลาแพะมันก็โดดเนี่ย มันไปเรื่อย อะไรนะไฟประธานอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อยู่ตรงไหน
ไปประธาน
ก็หาตำแหน่งไทย อะไร ให้ใครทำ
พี่ชายให้ดูพี่
อะไรให้พี่ชาย
พี่ชาย
อะไร
นี่แค่นี้สิ้นสุดแค่นี้
ใช่ครับ
ทำไม่ได้ นี่คือ S เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
S1 ก็อยู่มุมพอดี
S1 อยู่ตรงนี้แล้วครับ
นะ
S1 S W
เฮ้ยนั่นมัน SW เนี่ยจากนี้เลยเนี่ย S1 มีลูกศิษย์ที่เขาทำฮวงจุ้ย
ครับ
แล้วก็ เขา ทำฮวงจุ้ยมา นานกว่าคุณสักประมาณ ก่อนคุณ3 ปี
ครับ
เวลาเนี้ยเขา ซื้อทองที ซื้อทองแต่ละครั้งแต่ละครั้งอย่างต่ำสุดคือ100 ตัน
ครับ
คุณว่าเขามีตังค์แค่ไหนละ
ครับ ตกใจ
เขาไม่ซื้อเป็น100 บาทเขาซื้อเป็น100 ตัน
ครับ
S1 อยู่ข้างหลังนี้ครับอาจารย์S2 อยู่ตรงนี้ S1 เข้าตรงนี้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำเนี่ยอาจารย์ว่าอีก3 ปีเนี่ยคุณก็ซื้อ
ทอง100 ตัน
เปลี่ยนเป็นซื้อขายทอง100 ตัน เพราะเวลาเขาบรรทุกทีเขาบรรทุกเป็นลำเรือเลยไง ถ้าไม่ไม้ กับมัน ตะกี้อ่ะสองภาพที่มีภาพหนึ่งไอ้ภาพทานตะวัน ภาพดอกทานตะวันสองภาพ
ดอกทานตะวันครับ
แล้วมีอยู่ภาพหนึ่งวางอยู่ข้างๆยังไม่รู้จะติดตรงไหนไหม เอามาติดที่เนี่ย
ครับ
ภาพเดียวฮะ
S2
แล้วอีกภาพหนึ่งเนี่ยมันจะต้องอยู่แถวเนี้ย
N 2 S 2
S2 S2 นะครับ
ใช้วางพิงหลังก็ได้
ครับ
S2 N2
เพราะมันเป็นภาพยาว มันเป็นภาพทรงสูงเนี่ย เช็ค3678คม ตั้งดู83ดิจากมุมห้องนี้ มาถึงสุดเขตแค่ไหน
เป็นทีใส่
โอเค
เยี่ยม
ไม่ได้ พอดีแต่ สุดริมหน้าต่างเลยใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ย เอาไว้ตรงนี้หันมาที่โต๊ะ
ขอ
ตัวนี้ที่จะย้ายไปตามเซฟเป็นสีเงินเพราะฉะนั้นตัวที่เอามาใหม่เป็นสีทอง
อืม
หวนฉาย736
ครับ
นอกเหนือจากประสาน14
ครับ
แต่ว่าจะทำหวนฉายที่736
ครับ
ให้พก อัญมณียุค9ใส่กระเป๋าไว้ทั้งสองคน ให้ไป จองที่เหมไว้ กำลังทำพิธีอยู่ ที่เมื่อคืนอาจารย์ส่งให้
รับทราบครับ
ได้อายุสุขภาพ อายุสุขภาพ จะไม่เจ็บป่วยในตำแหน่งอวัยวะสำคัญ แล้วก็โชคลาภ ความมั่งคั่ง มันมีอัญมณี4ตัว เป็นมังกร18
ครับ
มังกร27ยังหาไม่เจอ มันมีแหละ
ครับ
แต่นี่ตอนนี้ให้เขาเอาไปเข้าตัวเข้าประกอบเข้ากันอยู่แล้วก็ทำพิธี เฉพาะเช้านี้ ที่ลงพอสที่บ้านภูเขา
จองแล้วเหรอ
โอ้โห อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเขา รีบกันขนาดนั้น อัญมณีมังกรเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ปล่อยออกมานานแล้วนะ ตั้งแต่สะสมไว้หลายสิบปี ต้องใช้ในยุค9เนี่ย จะให้ดีที่สุดไอ้ชีเหมือน279แล้วดึงไปที่โต๊ะ พอแล้วมั้ง นี่ก็ เดินหน้าแบบไม่หยุดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเห็นบอกลูกสาวจะไปทำโหลสูงใช่ไหม
ประตูไฟ
แล้ว
ทำแล้วใช่ไหม
ทำไปแล้วครับ
อ๋อคราวที่แล้วนะ
เอาที่แล้ว
โอเค
เพิ่งทำไปเมื่อ2 ปี
ตอนเช้า
นี่บ้านนี้นี่ทำแซกีตีคู่กับลุงมั่นเลยนะ ลุงมั่นตอนนี้ไม่ได้ทำอะไร เดินแจกของอย่างเดียว <laughs> เดินสายทำบุญอย่างเดียว
คุณพ่อ
คุณพ่อลุงพ่อตาโตแหมตาโตนี่มีแต่พ่อแม่มหาเศรษฐีเลยนะแม่ลิลลี่อย่างเงี้ย
แม่ลิลลี่พ่อมั่น
แม่ลิลลี่นี่คิดเงินครั้งสุดท้ายนี่แม่ลิลลี่มี800,000 ล้าน
ก็ชื่อนีน่าหวังแต่ว่าฉันอยากชื่อลิลลี่อ่ะ
เออก็นั่นแหละ ตาโตหวังอ่ะ
ใช่
อ๋อ ประตู น้ำไฟ
โอ้
เงินแดง
เพิ่ม
ผ่าครึ่งทาสี
ตรงหน้าต่างตรงหน้าต่าง
หน้าต่างไม่ต้องแต่หน้าต่างเนี่ยไปเพิ่มแขวนเหรียญสอง ที่นี่เพิ่ม เพราะว่าก้าวข้ามนั่นแหละ ค่าจักรพรรดิ ให้เป็นผนวก เพิ่มอีก2 เหรียญ แล้วเดี๋ยวรอ ถ้ามีแล้วพิสูจน์ดูเลย รับรองไม่เกิน3 เดือน ตั้งใจทำให้มากเลย จะมี เขาเรียกว่า ปลานำโชค แต่ใช้ได้เฉพาะยุค9หมายถึงว่าถ้าทันในมิติของยุค9พอเปิดยุค9เสร็จปั๊บต่อไปก็ใช้ได้ไปตลอด บางคนไม่รู้จักไง โอ้ยเหลือเฟือแล้ว เหลือเฟือ
พอดีสิงโตนี้ เบิกเนตร
โอเค เรียบร้อย